สวัสดีครับ วันนี้ก็มานำเสนอของเล่นใหม่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ เป็นหัว <laughs> เป็นหัว อันนี้เป็น จาก Sanrio นะฮะ จากค่าย Sanrio ราคา เจ็ดสิบหก
เขาปีนมาแล้ว
บาท ไม่จำไม่ผิด
นะ
ราคาจะไม่ได้
หืม
ถ้าไลฟ์สดอยู่จ้าป้า นะครับ ตามนี้นะชื่อสินค้า ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะมีขายประมาณ ห้าหก แบบ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเผื่อใครสนใจ รู้สึกมันย้อนแสง
ว่าตัวตัวเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดสิบ กว่าบาท ไอ้หมิวฝากหมิวซื้อมา นะครับ เป็นห่อหุ้มมา แน่นหนา ตัวนี้มันชื่ออะไรป้า <laughs> ป้าบอกกูก็ไม่รู้
อืม
นะฮะ เป็นหัวนะ มันย้อนแสงเนาะ
อืม
นะครับ น่ารักทีเดียวนะครับ มันเปิดออกมาได้ ผู้เขียนอะไรเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นะ เอาใส่ย้อนแสงไว้หน่อย นะครับ เปิดออกมาก็จะมีเป็นบ้านครับ แม่น่ารักเชียว แล้วก็มีตัว figure นะ อยู่ในถุงนี้ นะครับ ซึ่งซีลมานะ คือต้องตัด นะครับ เดี๋ยว ฉีกไปเลยก็ได้มั้ง อืม อ๋อใช่ นะครับ มีอันนี้นะ เป็นเค้ก นะ น่ารักเชียว ครับ เป็นเค้ก วิล้ม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่ฝากอะแดปเตอร์เครื่องวัดความดัน
ได้ครับวางไว้เลยครับครับผมวางไว้เลยครับ
ที่เจ็ดสิบเลยครับสิบสองสิบสองอันนะครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นตัว My Melody เอ๊ะ ทำไมมันตั้งไม่ได้วะ อ๋อ ตั้งได้ดิ <laughs> นะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะ มี นะครับ ใครสนใจก็ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยนะฮะ ราคาน่าจะ เจ็ดสิบหก บาท นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ